สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะ วันนี้โยมาอัดคลิปให้ดึกหน่อยเพราะว่าลืมนะคะ พอดีวันนี้โยไปช่วยงานอาจารย์ที่งานโซล่านะจ๊ะ อยู่ที่พระราชวังแวร์ซาย พอดีมหาลัยหยกเข้ามาสร้างบ้านอยู่นี่นะคะ ก็ออกจากนู่นประมาณห้าทุ่มกว่าๆห้าทุ่มนิดๆนะคะ มาถึงนี่ก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว นะโยขอโทษที่หยกมา ค่ำไปนิดนึงนะจ๊ะ ส่วนวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไปแค่งานโซล่าอย่างเดียวไปช่วยงานอาจารย์นะ เดี๋ยวยังไงหยกขออนุญาตไปก่อนละกัน ง่วงนอนแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ บ๊ายบายอ้อฝากงานโซล่าด้วยนะจ๊ะ ใครว่างก็แวะเข้าไปชมเข้าไปดูกันได้นะคะ มีถึงอาทิตย์หน้านะจ๊ะที่ เอ่อ ลงป้ายสุดท้าย ลงป้ายแวร์ซายสุดท้ายเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีรถบัสนะคะ ต่อเข้าไปถึงในงานเลยนะจ๊ะไม่ต้องเสียเวลาขับรถเข้าไปนะคะ แล้วก็ฟรีตลอดทั้งงานนะคะ เข้าไปเลือกดูไปเลือกชมบ้านนะคะ ที่ออกแบบโดยนักศึกษาโดยคณะครูอาจารย์นะคะ ที่แบบว่ามีแต่แบบ สไตล์สวยๆทั้งนั้นสำหรับใครที่อยากจะสร้างบ้านอยู่ในตอนนี้ไปเลือกไปดูไปชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย